ว่าเอาใบไฮ่ใบนาไปนิมนต์พระดอก
เนี่ยถามเรื่องหยังสนะ
ก็ว่าให้น้องนี่เป็นเจ้าภาพแต่เพียงผู้เดียวก็หาแนวค้ำประกันซอยน้องแน่
<laughs>
ไม่หยังล่ะคะเนี่ย
มันบ่ได้อยู่นี่
บ่ได้อยู่นี่
จ้า
ในตู้งัดออกมาหาแม่
บ่อยู่ธกส
ธกส
จ้า
ห่วยแม่นหลายปานใดน้อฮะเนี่ยน้อ
ก็บ่หลายดอกเงินยาวดอกลา
โอ้เงินยาว
เอามาลงทุนอ้อย
โอ้
180,000
180,000
จ้าดอกอีก3 ปี200,000กว่านี่ล่ะ
ดอก3 ปี
จ้า
200,000กว่า
เรียกว่า230,000 240,000
ปาดโทปาดโท
ไม่หยัง
อะไรแม่นมึงสิเฮ็ดหยังทำหยังก็คือจังบ่บอกกูแน่
อุ้ยอย่าว่ามึงอย่าว่ามึง
มึงมันเป็นหยังเด้อเนี่ย
กูสิศูนย์นี่แหล้ว
ศูนย์มาโลดมื้อนี้กูเห็นมึงโตซะแมวหั่นล่ะมึง
เออเห็นแล้วกูเฮงอยากจ้อยอยู่ มึงกูเป็นแมวมึงก็เป็นหนูล่ะมึงหนูซิ่งตาสวด
อีแมวเป่าแมวโพง
นี่ล่ะกูสิคุบข้อมึง มึงเคยเห็นบอทอมแอนเจอรี่ โอ้
ทอม
มนต์บ่พระนั่น
สิให้อยู่บอกไปให้ไปนะ
เอาข้ามาได้ไปหน้าสิบ่ไปมนต์
ใช่แล้ว
คิดดีหรอบอก
คิดดีล่ะ
แม่มึงได้นอนตายเกเรอยู่นี่
แม่ก็สร้างเราไว้ตายเงี้ยกูตายก็ตายเงี้ยมึง
เอา
เน่าก็เน่าอยู่นี่เหม็นก็เหม็นมึงแล้วแต่มึงสิทิมบ่ทิมก็แล้วแต่เธอบอล
โทษโทษบอกมารอดเนี่ย
เหยียบเกียร์เฮ็ดปลาแดกโลด
ผู้ใดเราสัพพโทษมากลางให้มันมาบอกเป็นตาสั่งแถวบ้าน ปะโต บักหลอด
อีตึง
กูเดี๋ยวฟังมึงบอกพ่อมากินลาบเท่าบ่ได้ใช่บักเขือคืน
คือว่าใส่
บัดโฮมแล้วมึงก็โกงว่าที่กูคักเนาะแต่ตะกี้มึงก็ตูบชูบอยู่แต่นั่งตากแดดเนี่ย มันได้โฮมแล้วมึงคึงออกคึงออกแต่เนาะ ก็จีบเอาจังสี่ปุด
ไม่ยังปุด
ขาดกัน
เออ
ไปเลยมึงมาทางไหนมึงไปทางนั้น กูได้ฟังมึงบอกพ่อไปกินลาบเท่าบ่ได้เสียบักเขือคืน
คือว่าใส่
คือใส่หมดทั่ว จะเป็นมึงชัว ตัดขาดพี่ขาดน้องกันตัดสวัสดิ์กันสิคือตัดด่วนบ่มีใหญ่บ่ต้องมีใหญ่เหลือตอนใหญ่ยองน้อยเดินทางคนละสิน
เอาตะเวนคนละหน่วยก็ได้มึง
แต่หน่วยเดียวมึงก็ได้กั้งอยู่
แต่มันบ่มีว่าสองหน่วยดอกในโลกไป
มี
อยู่ใส่
อยู่หน้าผากมึงน่ะหน่วยหนึงอีกหน่วยหนึงหาเอาโลด
มึงอยู่นี่ล่ะ สิเผามึงเหลือก่อน
เอาแน่กูบ่เปียงทานแน่ชิว
เว่าจะเว่าอยู่นี่ตัดพี่ตัดน้อง
เออ
ไล่กอกจากเงื่อนจากสั้น
แล้วแต่สิคือ
ขั้นมึงว่าจังสี่เด้อ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
โอ้ยกูมานับกูนับแต่วันที่1กับวันที่16
สมพ่อมันรวยเหรอเนาะ
รวยแล้วเนาะกูเป็นผู้ขายเนี่ย
ขายซื้อมาสิรวยย้อนกัน
รวยตัวเลขร้อยตัวกูขายอยู่60ตัว
เอออีก40ไปใส่บัตร
กูอั้น อีก20ตัวหนึ่งกูจ่ายครึ่งเหลืออยู่40ตัวหนึ่งมันติถือบอกผู้ใดซื้อปุ๊บก็เป็นลูกไก่ในกำมือกูเลย
แต่ก่อนอื่นที่สิออกไปให้กูสาบกูแซงมึงเนี่ยเด้อ
เออแซงไอ้กู